สวัสดีครับผม Auto Verse Pro กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพบกับการรีวิวรถบ้านสุดล้ำจาก Volvo รุ่นใหม่ล่าสุด remodel ปี สองพันยี่สิบหก คือรุ่น สองพันยี่สิบหก Volvo Motorhome ซึ่งรวมทั้งด้านภายนอกภายในสมรรถนะและราคามาดูกันเลยครับว่าอะไรที่ทำให้มันโดดเด่น และอาจจะเหมาะกับคุณหรือไม่ เริ่มจากด้านภายนอกกันก่อนนะครับ เมื่อเรามองจากด้านหน้าของ สองพันยี่สิบหก Volvo Motorhome จะเห็นว่ามันออกแบบมาในสไตล์สแกนดิเนเวีย คือเส้นสายเรียบหรูแต่ทรงพลังไปพร้อมกับความเป็นรถบ้านที่ต้องรองรับการใช้จริงบนท้องถนน ตัวไฟหน้ามาในรูปแบบที่คุ้นเคยของ Volvo มีลักษณะ Thrust Hammer แบบถูกพัฒนาใหม่ให้ดูทันสมัยมีช่องอากาศและเส้นสายที่ดูเหมาะกับยานพาหนะขนาดใหญ่ และเน้นเรื่องอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยลดแรงต้านลม ซึ่งสำคัญเมื่อคุณขับรถบ้านที่มีขนาดใหญ่ จากคลิปรีวิวระบุว่าเป็น Aerodynamic Body Sleek แอล อี ดี Lighting ซึ่งช่วยทางด้านประสิทธิภาพและความสวยงาม ด้านข้างและด้านหลังเราจะเห็นว่ามีหลังคายาวมีช่องหน้าต่างขนาดใหญ่เพราะถูกออกแบบให้ใช้งานจริงทั้งการเดินทางยาวและพักผ่อน มีบานหน้าต่างพาโนรามามีออพอชันเสริมเช่นผนังหลังติดตั้งจักรยานหรือมีหลังคาโซลาร์เซลล์แนบเพื่อรองรับการใช้ไฟฟ้า off-grid นอกจากนี้ยังมีสี two-tone หรือสีโครเมียมบางจุดช่วยเพิ่มความหรูหรา แต่ก็ยังคำนึงถึงการใช้งานจริง เช่นช่องเก็บของด้านนอกที่เปิดง่ายหรือราวบันไดแบบพับเก็บได้โดยรวมรู้สึกว่า รถบ้าน รุ่นนี้ไม่เหมือนรถบ้านทั่วไปแต่เหมือนบ้านเคลื่อนที่ที่ดูดีมาก จากด้านนอกเข้าสู่ภายในเลยครับพอเปิดประตูเข้าไปจะพบกับบรรยากาศที่เหมือนห้องพักระดับ ห้า ดาวบนล้อ ประดับด้วยวัสดุพรีเมียมเช่นหนังนาแพ Nappa leather ไม้จริงอลูมิเนียมเบาะนั่งแบบนั่งสบายพร้อมฟังก์ชันปรับอิเล็กทรอนิกส์ ในพื้นที่คนขับมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลเฉพาะรถบ้าน เช่นระดับถังน้ำ Data การใช้แบตเตอรี่พลังงานโซลาร์เป็นต้นซึ่งต่างจากรถบ้านทั่วไปที่อาจมีหน้าปัดธรรมดา ในส่วนห้องนั่งเล่นมีโซฟาแบบ modular ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นชุดรับแขกหรือเป็นเตียงได้ มีหน้าต่างบานใหญ่รับแสงธรรมชาติ พร้อมไฟเลดบรรยากาศภายในเรียบหรูแต่แฝงด้วยความใช้งานจริง เช่นมีฉากโปรเจคเตอร์แบบซ่อนมีสกรีนเก็บซ่อนใต้เพดานเพื่อใช้งานดูหนังหรือ stream ห้องครัวถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ใช้พื้นที่ได้เต็มที่มีเตา induction sink สเตนเลส มีตู้เย็นแบบดิจิตอลมีระบบตรวจวัดและแนะนำสูตรอาหาร หรือบอกสภาพของอาหารในตู้เย็นได้ ตามคลิป ห้องนอนมีเตียงขนาด queen size ที่ซ่อนอยู่ในกลไกแบบเลื่อนได้ กลางวันอาจเลื่อนเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่กลางอากาศ ห้องน้ำก็หรูไม่แพ้สปามีระบบไฟอัตโนมัติมีวัสดุป้องกันเสียงมีอ่างอาบน้ำหรือฝักบัวแบบ relax ตามรุ่นย่อย ทุกอย่างรู้สึกว่าเมื่อคุณอยู่บนถนนคุณก็ยังรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่ดีที่สุด มาต่อที่สมรรถนะกันครับสำหรับ สองพันยี่สิบหก Volvo Motorhome แม้จะยังไม่มีข้อมูลสาธารณะอย่างเป็นทางการทั้งหมด แต่ว่ารีวิวหลายคลิปให้ตัวเลขและฟีเจอร์ที่น่าสนใจ เช่นมีขุมพลังแบบไฟฟ้า All Electric หรือ Hybrid ซึ่งหมายความว่า Volvo เลือกที่จะเน้นความยั่งยืนตัวเลขที่ถูกนำเสนอเช่นมอเตอร์คู่กำลังประมาณ ห้าร้อย แรงม้า เอช พี และแรงบิดประมาณ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เอ็น เอ็ม ในรุ่นไฟฟ้ารถบ้านขนาดใหญ่แบบนี้ยังติดตั้งระบบช่วงล่างแบบ Air Suspension Air Suspension เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลลดแรงสั่นสะเทือนและขับขี่ได้สบายแม้ในทางไม่เรียบ โดยรีวิวหนึ่งระบุว่าระยะใช้งาน Range จากแบตเตอรี่สามารถทำได้กว่า สามร้อย ไมล์ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับรถบ้านขนาดนี้ เสริมด้วยระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติ เช่นระบบช่วยครูซควบคุมเลนและกล้องรอบคันเพราะ Volvo มีชื่อเสียงเรื่องความปลอดภัยมากดังนั้นการขับรถบ้านคันนี้จึงไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นการเดินทางที่มั่นใจ สุดท้ายมาถึงราคากันครับรุ่นนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในรถบ้านระดับพรีเมียม โดยมีการกล่าวถึงราคาตั้งแต่เกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาไปจนถึง สองแสนสองหมื่น หรือมากกว่า ขึ้นอยู่กับออปชันบางรีวิวกล่าวว่าอาจพุ่งขึ้นไปถึง สามแสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสำหรับรุ่นหรูสุดหรือสั่งสร้างพิเศษ เมื่อแปลงเป็นเงินบาทไทยหรือในตลาดไทย เอเชียแล้ว ก็ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ แต่ถ้าคุณคิดจะใช้แบบเต็มเวลาหรือเดินทางทั่วประเทศกับครอบครัวใหญ่ มันอาจคุ้มค่าอย่างยิ่ง สรุปโดยรวมครับ สองพันยี่สิบหก Volvo Motorhome เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่มองหารถบ้านระดับหรู ที่เน้นดีไซน์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีและประสิทธิภาพสูงมันเหมาะทั้งกับครอบครัวที่ชื่นชอบการเดินทางยาวหรือกับผู้ที่ต้องการ บ้านเคลื่อนที่ ที่มีมาตรฐานเทียบเท่าห้องพักระดับบน แต่ก็ต้องยอมรับว่าราคาค่อนข้างสูงและคุณอาจต้องคำนึงถึงค่าดูแลรักษา การชาร์จหรือการใช้พลังงานรวมถึงการหาสถานที่จอดและชาร์จในไทยหรือเอเชียอาจท้าทายกว่าที่สหรัฐอเมริกา หากคุณสนใจผมสามารถจัดเตรียมข้อมูลรุ่นย่อยต่างๆของรถคันนี้พร้อมราคาในตลาดไทย เอเชียและตัวเลือกคู่แข่งให้ครับคุณอยากให้ผมมาหาไหมครับ